สื่อการเรียนรู้ระดับชั้นอนุบาล สาระการเรียนรู้ที่สาม ธรรมชาติรอบตัวเด็ก หน่วยผีเสื้อแสนสวย สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ จำได้ไหมใครเอ่ย คุณครูตูนเองนะคะ วันนี้คุณครูตูนก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกัน เด็กๆอยากเล่นเกมไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากเล่นเกม พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆพร้อมจะเล่นเกมแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูกันก่อนว่าเกมเราเนี่ยมีรูปภาพอะไรบ้าง รูปที่หนึ่ง โอ้ ผีเสื้ออีกแล้ว ผีเสื้อตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ หมดหรือยังคะ หมดแล้ว ผีเสื้อมีทั้งหมด สิบสี่ ตัว ทีนี้เขาให้ทำอะไร มันมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่ข้างล่าง มีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ด้วย เห็นไหม เราไปดูซิว่าเขาให้ทำอะไร เขาบอกว่าให้เด็กๆนับภาพผีเสื้อ ที่เหมือนกับรูปภาพที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมข้างล่าง อ้าว เด็กๆ ดูซิว่าผีเสื้อตัวที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างเนี้ย ดูซิว่าข้างบนมันมีกี่ตัว อ้าว เรามาเวลาที่เด็กๆทำให้เด็กๆขีดทับนะคะ แล้วนับจำนวนเอา แล้วเราก็จะได้ใส่จำนวนได้ถูกต้อง อ้าว เราลงมือทำกันเลยดีกว่า หนึ่ง สอง หมดหรือยังคะ ดูที่เด็กๆ หมดแล้ว หมดแล้ว เราก็ต้องใส่เลขอะไรในช่องสี่เหลี่ยม เลขสองใช่แล้วค่ะ เอาเราเขียนเลขสองใส่ไปเลย เลขสองได้แล้ว เด็กๆเขียนเป็นไหมคะ เลขสอง เป็นอยู่แล้วเนาะ เออ ใครเขียนไม่เป็นก็พยายามหน่อยนะคะ ฝึกเขียนจะได้เก่งๆนะคะ ต่อไปเราดูผีเสื้อตัวต่อไป ตัวนี้ โอ้ มันมีกี่ตัวกัน เดี๋ยวเราไปนับข้างบนกันนะคะ หนึ่ง เด็กๆขีดตามไปด้วยนะคะ สอง สาม หมดหรือยังคะ หมดแล้ว หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เลขอะไรคะ เลขสาม เด็กๆเขียนเลขสามเป็นไหมคะ เป็นเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆส่วนใหญ่ก็จะเขียนเลขสามได้ เอาเราใส่เลขสามในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ อ๋อ เลขสามเป็นอย่างนี้นี่เอง เด็กๆฝึกเขียนกันด้วยนะคะ ต่อไปเราไปดูช่องต่อไปผีเสื้ออันไหนเอ่ย ตัวนี้ ตัวนี้ อ๋อ เราไปดูซิว่ามีเท่าไหร่ เราไปขีดกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ หมดหรือยังคะ หมดแล้ว หมดแล้ว มีทั้งหมด สี่ตัว สี่ตัวเราก็ต้องใส่เลขอะไรคะ เลขสี่อ่าเด็กๆเขียนเลขสี่ได้ไหมคะ เหมือนเสาธงเลย เลขสี่เสาธงนะคะ เขียนลงไปเลยแบบนี้เด็กๆเขียนได้ไหมคะ ได้เด็กๆเก่งอยู่แล้วเลขสี่เนาะ เออ ต่อไปเราไปดูตัวต่อไปกัน นี่ผีเสื้อชนิดนี้มีเท่าไหร่เราไปนับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดหรือยังคะ หมดแล้ว หมดแล้ว เราก็ต้องใส่เลขอะไรคะ เลขห้า เก่งมากเลยค่ะ ใส่เลขห้า เขียนเลขห้าเป็นไหมคะ เลขห้า เขียนเป็น บางคนบอกหนูเขียนไม่เป็น ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ช่วยเขียนให้ ช่วยจับมือเขียนให้นะคะ แต่ไม่ใช่ผู้ปกครองเขียนให้ไม่ได้นะคะ ต้องจับมือนักเรียนเขียนนะคะ อ่า เราใส่เลขห้ากันเลย นี่เลขห้าหน้าตาอย่างนี้นะคะ เก่งมากเลยเด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆอยากเอาไปทำที่บ้านไหมคะ อยากได้เลย เดี๋ยวคุณครูจะส่งไปให้ทำที่บ้านกันนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ฝึกเล่นเกมกันไปแล้ว เด็กๆสามารถทำได้เองไหมคะ ได้ เด็กๆเก่งทุกคนอยู่แล้ว ต้องทำได้เนาะ คุณครูตูนก็มีใบงานไปให้เด็กๆฝึกทำที่บ้านนะคะ ทำเหมือนเกมที่เราเล่นกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กก็นับจำนวนผีเสื้อชนิดต่างๆ แล้วก็ใส่จำนวนให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วอย่าลืม ส่งผลงานมาให้คุณครู และเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ บทเรียนของครูตูนวันนี้ก็จบลงแล้ว เด็กๆสนุกไหมคะ ค่ะ คุณครูตูนดีใจนะคะ ถ้าเด็กๆสนุกกับการเรียนการสอนของครูตูน วันนี้คุณครูตูนก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆนักเรียนทุกคนผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ และก็ต้องขอบคุณภาพต่างๆที่นำมาประกอบการสอนนะคะ ผู้จัดทำคุณครูตูนเองจ้า บ๊ายบายนะจ้าเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะ